สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับเฮาคือเก่าหั้นแหละ ต่อจากที่ไปถ่ายเบิ่ง ที่ไปเก็บภาพมันบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งชมกันเนาะ ทีมงานบ่าวฝั่งลาวมาไถนาแลงซ่อยหั้นแหละ ยามแลงๆ คือแบบว่า ทีมงานหมอน่ะก็คือสิแนวใด แบบว่า เคยอาศัยไผเพิ่งกันว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เคยอาศัยไผเพิ่งกันหั้นแหละ แบบว่า คำว่าทีมงานของหมอน่ะคือเป็นคนที่หมอเคยซ่อยเหลือและก็เทคแคร์ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เป็นทีมงานน่ะ มีหยังหมอก็ให้อยู่ให้กินนำ หมอบ่าวฝั่งลาวและน้องชายเฮานั่น คำว่าทีมงานหมอน่ะก็คือมีหยังหมอก็ให้อยู่ให้กินนำ ก็ฮอดก็ถึงเขาในนี่ เวลากินหั้นกินนี่ก็ไปเชิญเขามา ก็ไปเอิ้นเขามากิน ฮ้องเขามากินหั้นนะ บ่ถึงขั้นว่าเชิญดอก ฮ้องมากินแนวนี้นะ ฮ้องมาอยู่มากิน เวลาได้กินนั่นกินนี่ก็ซื้อมาเลี้ยงสู่กันกินแนวนี้เนาะ ทีมงานหมอ <coughs> ก็สิคือหลายๆ สิ่งหลายอย่างหั้นแหละเนาะ ที่พี่น้องฮู้หั้นแหละ ที่พี่น้องฮู้ บางคนก็สิฮู้จักว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดว่าซั่นซะเนาะ ทีมงานหมอก็ดี คือบ่าวดาวบ้านนานี่ก็เป็นหลานชายเนาะ เป็นหลานชาย เพราะว่าเป็นลูกเอื้อย ลูกเอื้อยของเฮานี่แหละ ลูกเอื้อยลูกพี่ลูกน้องหั้นนะ บัดคือว่าอีกผู้หนึ่งก็สาวจ่อยสายอมแนวนี้ก็สิฮู้ดีเนาะว่าบ่าวฝั่งลาวเป็นอิหยังกับสาวจ่อยนี่ แบบบ่าวฝั่งลาวมี แบบว่าซ่อยเหลือพี่สังแหน่สาวจ่อยว่าซั่นซะเนาะ เป็นผู้แนวใด เป็นผู้นำ เป็นผู้นำพาความสุขว่าซั่นซะ ผู้นำพาความสุข ความมันแนวใด ความได้ความมีให้สาวจ่อยได้เล็กๆ น้อยๆ ว่าซั่นซะเนาะ เฮาก็เว้าบ่ถืกคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต้องขออภัย ส่วนว่าเจ๊สายแดกนี่ก็เป็นทีมงานบ่าวฝั่งลาวคือกันนั่นแหละ เป็นเอื้อย อันนี้ก็ได้มีศักดิ์เป็นเอื้อยเนาะ เป็นลูกป้าเฮา เอื้อยของแม่เฮา อันนี้เอื้อยแท้ๆ ของแม่เฮานี่แหละ มีศักดิ์เป็นเอื้อยแหละ คนนี้ก็บ่าวฝั่งลาวก็เป็นผู้แนวใด บุกเบิกทางให้ เปิดเด้ เปิดหยัง เปิดช่องยูทูบให้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดช่องยูทูบให้ว่าซั่นซะ เปิดช่องยูทูบให้ก็มีพ่อแม่พี่น้อง FC หลายคู่หลายคนที่ติดตามอยู่เนาะ บางทีอาจจะเป็น FC คนเดียวกันกับเฮา ติดตามเฮาอยู่ แล้วก็ติดตามช่องบ่าวดาวบ้านนา ช่องเจ๊สายแดกนำนั่นนี่นะ บ่หลายอย่างพี่น้อง มันยืดมันยาว เรื่องของเรื่องก็สิมาเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆ ให้เบิ่งนี่แหละ สิมาอัปเดตตาก้าเฒ่าแม่ให้เบิ่งเนาะ ให้เบิ่งให้ชมนำกัน ดูห่างกะเยะกะยากแล้ว ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย มันแห้งเนาะ <coughs> ตัวนี้เพิ่นจูบน้ำใส่อันนี้นะ ตัวนี้นะเพิ่นจูบน้ำใส่ เด้ ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเบิดแล้วทีมงานนั่น <coughs> ไปไถนาหุดนะก็ดี เถียงนาเฒ่าพ่อเฒ่าแม่เพิ่นอันนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้เพิ่นอยู่พุ้น อยู่เฮือนย่าพ่อย่าแม่อยู่พุ้น อยู่บ้านเทิงนี่แหละนี่ เฮือนย่าพ่อย่าแม่นี่เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ <coughs> เพิ่นบ่ได้อยู่แล้ว ต่อไปเพิ่นก็สิบ่ได้นอนแล้วอยู่นี่ ขึ้นไปนอนเฮือนใหญ่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิขึ้นไปนอนเฮือนใหญ่เบิดแล้ว เถียงนานี่ก็สิเป็นให้เป็นเถียงเย็น เถียงพักผ่อนนอนเย็นซื่อๆแล้วบาดนี้นะ ต่อไปก็สิเพิ่นสิได้ขึ้นไปนอนอยู่เฮือนใหญ่เบิด พุ้นแหละ ไปอยู่นำลูกนำเต้าอยู่เฮือนใหญ่พุ้นเบิดแล้ว บรรยากาศเก่าๆ พี่น้องเอ้ย เล่าสู่กันฟัง เนี่ยเพิ่นตกใหม่ ตากล้าเพิ่นตกใหม่ เพิ่นหว่านใหม่อันนี้เนาะ <coughs> ไปเด้อ ไปเด้อ กินไก่มา ไก่มาเด้อ มันตายเนาะ เอาลงบ่นี่ มันเค็มฝุ่น ขี้เฟืองขี้ฝุ่นถมหัวมัน ขวดน้ำซุมเธอ แมงภู่ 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 พี่น้องเคยเห็นบ่แมงภู่นี่ นี่ บินอยู่นี่ นี่ นี่มาจับต่อ <coughs> ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ฝากไปกดติดตามช่องน้องลัดดาวัลแน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากไปกดติดตามช่องน้องลัดดาวัล และก็ช่องสาวจินดาบ่าวสวรรค์นำ เพื่อเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์แรงใจให้ สำหรับว่าช่องสาวจินดาบ่าวสวรรค์นี่ก็เป็นช่องในเครือของเฮาว่าซั่น <laughs> เนาะ เป็นช่องเฮาสร้างขึ้นมานะก็ดี ว่าซั่นซะเนาะ ก็ฝากไปกดติดตามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ <coughs> 2,000 ปลายกว่าคนนี่แหละ 2,000 ปลายกว่าคน มีโฆษณาเข้าแล้วเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ แต่ว่าบ่ทันได้พิน บ่ทันได้จดหมายว่าซั่นซะ อันที่เลี้ยวไปน่ะก็สิเป็นเฮือนเจ้เพิ่นเนาะ เฮือนเจ้ใหญ่เพิ่น มีศักดิ์เป็นเอื้อยเฮา อันนี้ก็ดี มีศักดิ์เป็นเอื้อย ลูกพี่ลูกน้องหั่นแหละเนาะ ลูกพี่ลูกน้อง แม่นพี่น้องเบิดแหละ ญาติเบิดพี่น้องเอ้ย แถวนี้นะ นี่เฮือนหลังนี้ เฮือนแต่กกแต่เค้าเขาเจ้านี่ เฮือนหลังนี้ บาดเฮือนหลังนี้เก่ามันผุมันพังแล้วย้ายไปอยู่หั่น เฮ็ดหลังใหม่ขึ้น ใหญ่กว่าเก่างามกว่าเก่า หลังนี้ก็ถิ่มไว้อยู่นี่ เป็นเฮือนนกเฮือนหนูไปเลยหลังนี้นี่ <coughs> เว้ากับคนมีเงินพี่น้องเอ้ย <coughs> เฮ็ดหยังก็บ่น่าเกลียดนะคนมีเงิน ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ทุกๆกำลังใจหั่นแหละเนาะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเฮา เรื่องพ่อเฮาบ่สบาย พ่อแม่เฮาบ่สบาย แต่ว่าแม่น่ะอาการดีขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น่ะอาการดีขึ้นแล้ว เพิ่นก็กินข้าวได้หลายคำแล้วล่ะ เฒ่าแม่น่ะก็ดีเนาะ ส่วนว่าเฒ่าพ่อน่ะก็อาการเพิ่นก็เริ่มสิดีขึ้นนั่นแหละ อาการเริ่มสิดีขึ้นทรงโตแล้ว เพราะว่า <coughs> กินข้าวแน่แล้วเด้ เพิ่นกินข้าวแน่แล้ว เฒ่าพ่อน่ะก็ดี จ่อยแฮงโซมแฮงแล้ว เพิ่นบ่อยากข้าวอยากน้ำพี่น้องเอ้ย เว้าพื้นบ้านเฮาเนาะ <coughs> แนวใด แนวตาบ่เห็นนั่นแหละ กับพยาธิเจ้าของ พ่อเฮาน่ะก็ดี เป็นกระเพาะลำไส้อักเสบ เจ็บแอวนำว่าซั่น ปวดแอวนำ จักสิแม่นหยังกันแน่ ปวดแอวนี่ จักสิเป็นประดงบ่หรือเป็นผีสัง สิแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย เนาะ นานี่มันจะเป็นลาดชันลงไปเด้ มันสิชันลงไป <coughs> มาอีกแล้ว แมงภู่ตัวนี้มาอีกแล้ว อ้าว ไก่ต๊อกพากันไปหลกตะกร้าแนวใดบาดนี้ เห็นบ่พี่น้อง พากันไปเหยียบกล้าแนวใดบาดนี้ เบิ่งเด้อ สิซูมเข้ามาให้เบิ่งเด้อ จักหน่อยบัดสิว่าในไสไก่ต๊อก เห็นบ่ เห็นแล้วบาดนี้ อันเด้นะ <coughs> มันมาเฮ็ดหยังอันนั้น มันสิมาเจาะฮูบ่ สำหรับคอมเมนต์ที่ผ่านมาก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปเก่าๆแหละที่มาเม้นให้กำลังใจพ่อแม่เฮาหั่นแหละ เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้นอน จนตี 3 พู้นแหละ เมื่อคืนนี้โพด เพื่อโพดเพื่อหยังเพิ่นแล้วนะกะ เพื่อโพดเพื่อหยังเพิ่นแล้วกะประมาณ <coughs> โอ้ย จะเข้าตี 2 พู้น บาดนี้ก็ไปส่งย่าพ่อย่าแม่เพิ่น ส่งอาจารย์เพิ่นนั่นแหละเนาะ นักปราชญ์อาจารย์เพิ่น ส่งแต่ละเฮือนแต่ละเฮือนก็เดิก มาฮอดเฮือนก็ โอ้ย 9 ตี 3 พู้นแหละพี่น้องเอ้ย กลางเว็นนี่ก็เหงานอนงกๆ มื้อแลงนี่ก็ไปอีก มื้อแลงนี่ก็ไปอีกแล้ว แนวใดทางพี่น้องสิมีหรือบ่ แบบว่าทางบ้านเฮานี่เอิ้นว่าศีลธรรมเนาะ ศีลธรรมนี่คือคนปฏิบัติธรรมก็แม่น คนปฏิบัติธรรม ทางพี่น้องอาจสิเว้าเอิ้นบ่คือกันเนาะ ทางนั้นเพราะว่าผีฟ้าผีหยังไปจั่งซั้น ถือผีฟ้าผีหยัง <coughs> เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าผีฟ้าผีหยังเขาถือกันจั่งใด แต่อันนี้คือเพิ่นว่าถือศีลธรรม อยู่ในฮีตในคอง ถือศีล 5 ศีล 8 ศีลพิสังนี่แหละ งด ลด เลิก เหล้าเลิก อิหยัง อบายมุขทุกอย่างได๋ อันนี้นะ เป็นศีลธรรมนี่นะ คือเก่ง คือเก่ง ถ้าเก่งแล้วนี่ก็เป็นยาพ่อยาแม่แล้ว เก่งนี่ อิหยังเฮ็ดบ่ได้เลย คนเฮ็ดคนลองบ่ได้ ผีต้องผีซูนก็บ่ได้ พี่น้องเอ้ย คันเพิ่นเก่งเนาะ สิเป็นแนวนี้ คลำ ก็มีคลำอีก อธิบายบ่เข้าใจดอก คันสิถ่ายเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายเด้ บ่แม่นแนวถ่ายพี่น้องเอ้ย บ่ให้ถ่าย <coughs> แล้วก็บ่มีกะจิตกะใจอยากไปถ่ายดอก คือซุมเฮานี่ก็ดี บ่มีกะจิตกะใจอยากไปถ่ายดอก ในเวลานั้นตอนนั้นนะ โอเคพี่น้องเอ้ย เก็บภาพไว้ส่ำนี้แหละเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม เข้ามาฟังเฮาเว้า คันเว้ามันก็สิยืดสิยาวเด้นี่ สิจบคลิปเลยแหละ เว้าแล้วมันสิยืดสิยาว ไป เอาไว้พ้อใหม่คลิปหน้าพู้นแหละ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยเนาะ บ่ซวยจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี